บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ทีมวอลเลย์บอลชายหาดไทยกับสองเหรียญทองจากเอเชียนยูธเกม การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดอาจไม่ได้เป็นที่สนใจของคนทั่วไปนัก เมื่อเทียบกับการแข่งขันวอลเลย์บอลในร่ม แต่ทีมวอลเลย์บอลชายหาดไทยก็ได้มีการแข่งขันและพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องมาหลายสิบปีแล้ว
วอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยทีมชาติของเรานี้ก็เป็นหนึ่งในภูมิภาค ขณะนี้สมาคมก็พยายามจะหาเด็กใหม่ๆ แล้วก็พยายามที่จะสร้างเด็กใหม่ๆขึ้นมาเสริม
ทีมชายหาดเนี่ยทีมหญิงเราอยู่ในอันดับต้นๆของเอเชียบางครั้งชนะเลิศนะครับทีมชายนะครับก็จะอยู่แถวแถวเจ็ดแปดอะไรแถวนี้นะฮะซึ่งมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปนะครับ
และในกีฬาเอเชียนยูธเกมครั้งที่หนึ่งที่ประเทศสิงคโปร์ ทีมวอลเลย์บอลชายหาดเยาวชนได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย ด้วยรางวัลชนะเลิศถึงสองเหรียญทอง
ภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในสองคนที่ได้ไปแข่ง
ภูมิใจค่ะที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้
จริงๆเราสร้างเด็กชุดนี้มาเพียงไม่กี่เดือนนะครับก็ไปชนะเลิศในการแข่งขันซึ่งคิดว่าเด็กพวกนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นกำลังสำคัญได้ในอนาคต
จากสถิติการแข่งขัน นับเป็นการพิสูจน์ความสามารถของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดของไทยได้เป็นอย่างดี ซึ่งความภาคภูมิใจนี้ ก็เกิดจากความพยายามอย่างมุ่งมั่นของเหล่านักกีฬาและกำลังใจจากคนไทย ไทยเบฟขอบันทึกทีมวอลเลย์บอลชายหาดไทยกับสองเหรียญทองจากเอเชียนยูธเกมเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน